สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Motorsportlives TV ครับ วันนี้เรามาติดตามแล้วก็สรุปผลการแข่งขัน MotoGP ในสนามที่ 3 ครับ จบลงไปเมื่อคืนนี้ครับ กลางดึกเลย เชื่อว่าแฟนๆชาวไทยน่าจะคุ้มแล้วก็ สมการรอคอยแล้วครับสำหรับการแข่งขันเมื่อคืนที่ผ่านมากับการแข่งขันในรายการกรังปรีออฟอาร์เจนตินาที่เทอร์มัสเดริโอฮอนโดครับ ทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยครับ เก๋าเกียรติยศพรหมหงษ์และทีมงาน Motorsport Live TV ครับ วันนี้เราจะมา recap แล้วก็ ติดตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในรุ่น MotoGP ครับ หลังจากที่คลิปก่อนหน้านี้เป็นการสรุปผลการแข่งขันในรุ่น Moto2 ครับ ก็ได้แสดงความยินดีกับก้องสมเกียรติจันทรา ภายใต้โครงการ Honda Race to the Dream ที่สามารถคว้าอันดับที่ 2 ไปครองครับ เป็นการขึ้นโพเดียม 2 สนามติดต่อกันสำหรับน้องก้องสมเกียรติจันทราครับ แต่ว่าตอนนี้พาทุกท่านไปติดตามสถานการณ์ในรุ่นใหญ่ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าเกมในเรสนี้นั้นมีความเปลี่ยนแปลงตำแหน่งผู้ชนะ และที่สำคัญครับตำแหน่งบนโพเดียมในวันนี้ก็เปลี่ยนไปด้วย ดังนั้นมาติดตามรายละเอียดต่างๆไปพร้อมๆกันครับกับการแข่งขันที่ประเทศอาร์เจนตินาเมื่อคืนนี้ครับ พาทุกท่านไปที่เทอร์มัสเดริโอฮอนโดครับ pole ใน race นี้เป็นของอเลช เอสปาการโรครับนักบิดอพิเลีย ผลงานดีเหลือเกินในสุดสัปดาห์นี้ และตัวเขาเองก็ค่อนข้างมั่นใจมากด้วยครับขนาบข้างด้วยฮอเก้มาตินครับนักบิดชาวสเปนิชจากพรามักเรซิ่งครับ grid ที่ 3เนี่ยเป็นของลูก้ามารินีจากสังกัดมูนี่ VR46 grid ที่ 4 โปเอสปาการโรครับ grid ที่ 5 มาริกเบียเลส และก็ grid ที่ 6 ฟาบิโอกวาตาโรแชมป์โลกคนปัจจุบันครับ grid ที่ 7 8 9 ครับมีอเล็กซ์รินโจอันเมียครับแล้วก็โยฮันซาโก grid ที่ 10 เป็นของทาคากินาคากามิครับ grid ที่ 11 แบรดบินเดอร์ grid ที่ 12 เอเนียบาสเตียนินีครับ grid ที่ 13 เป็นของฟรานเชสโกมันยายาขนาบข้างด้วย teammate ของเขาเองครับแจ็คมิลเลอร์และก็ฟรังโกมอมเดลลี่ใน grid ที่ 15 ครับ grid ที่ 16 เนี่ยเป็นของมิเกลโอลิเวราครับตามด้วยมาโกเบเซคีและอันเดรียโดวิซิโอโซ grid ที่ 19 เป็นของอเล็กซ์ มาเกสครับตามด้วยฟาบิโอ ดิจิอันนันโตนิโอ ราอู เฟนันเดสครับแล้วก็ปิดท้ายครับแถวสุดท้ายมีเรมี่ การ์ดเนอร์ครับ ดาริน บินเดอร์ และเซฟาน แบรเดล Tire Allocation ครับที่เลือกใส่มาครับหน้าเป็น hard medium และก็ soft ครับสนามนี้ยางที่ใช้เป็นยาง symmetrical หมดเลย ไม่ได้มียางที่หน้ายางฝั่งซ้ายฝั่งขวาไม่เท่ากันครับ บริเวณ grid start คึกคักมากครับการแข่งขันที่นี่เป็นการ comeback กลับมาในรอบ 2 ปีครับหลังจากที่โควิด -19 นั้นเล่นงานไป เกมช่วงเริ่มต้นครับมาดูกันเลยครับ ออกสตาร์ทมาเป็นฮอเก้มาตินแล้วครับออกตัวได้ดีเหลือเกิน ขณะที่โปเอสปาการโรทะยานขึ้นมาถึงอันดับที่ 3 ในโค้งแรกครับแต่ว่า พี่ชายของเขาอเลช เอสปาการโรก็เบียดเอาอันดับที่ 2 ไปได้ ตั้งแต่โค้งแรกครับการแข่งขันสนามนี้เนี่ยแข่งกันทั้งหมด 25 รอบครับนี่เป็นโค้งต่อเนื่องมาแล้วครับ 25 รอบตรงนี้ในรอบแรกฮอเก้มาตินพุ่งขึ้นมาได้เร็วเหลือเกินครับอันดับที่ 2 ที่ตามมาตรงนี้คืออเลช เอสปาการโร เกมใน race นี้เนี่ยมันบ่งบอกได้หลายอย่างนักบิดทุกคนเลือกใช้ยาง hard soft หมดเลยครับ track ค่อนข้างที่จะอุณหภูมิเย็นพอสมควรแต่ว่าฝุ่นเยอะมากครับ นี่คืออีกมุมหนึ่งครับจังหวะของฮอเก้มาตินครับ ช่วงแรกเนี่ยลูก้ามารินียังคงรักษาอันดับที่ 3 ไว้ได้ครับเกาะกลุ่มหน้าไว้ได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนนี้ล้มไปคนแรกเลยครับรอบที่ 6 ของ โยฮันซาโก้ครับพลาดล้มในโค้ง 2 ไม่สามารถที่จะเอารถไปแข่งต่อได้แล้วครับโยฮันซาโก้ น่าเสียดายสำหรับฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับรถแข่งมีปัญหาต้องนำกลับเข้า pit ไปครับ รถยามาฮ่าเข้า pit 2 คันเลย เริ่มตั้งแต่ทางด้านของอันเดร โดวิซิโอโซที่นำรถเข้า pit ไปก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็ตามด้วยฟรังโก มอร์บิเดลลี่ครับมอนสเตอร์ยามาฮ่าในทีมโรงงาน ดู replay กันอีกครั้งหนึ่งครับจังหวะออกตัว โปเอสปาการโรนั้นต้องฉากหลบรถที่เสียหลักเขาอยู่หน้าเขาแล้วครับหลบขึ้นมา แต่ก็ทำได้ดีครับ replay top speed ครับช่วง back straight หรือว่าทางตรงด้านหลัง top speed ของ รถแข่ง GP 22 ที่อยู่อันดับ 3 ในช่วงแรกครับลูก้ามาเรนี่334 รถแข่งของ อพิเลียครับอเลส เอสปาการโรอยู่ที่ 335 ครับขณะที่รถแข่งดูคาติ GP 22 ของฮอเก้มาตินผู้นำในช่วงแรกครับวิ่งอยู่ 36 top speed ใกล้เคียงกันมากครับ และนี่คือจังหวะพลาดล้มของโปเอสปาการโรครับโปเอสปาการโรพยายามอย่างหนักที่จะไล่อยู่ในกลุ่มหัวแถวแล้วครับแต่ตัวเขาเองก็พลาดล้มไปสนามนี้รถแข่ง Honda มีปัญหามากพอสมควรโดยเฉพาะโค้งที่เป็นโค้งซ้ายครับรถสะบัดเยอะมากครับ และนี่ก็น่าเสียดายอย่างยิ่งสำหรับโปเอสปาการโรครับไม่สามารถเก็บแต้มให้กับทีมได้ มาร์ค มาเกสก็ให้กำลังใจเพื่อนๆนักบิดอยู่ที่บ้านของเขาแล้วครับกับพวกเพื่อนๆช่วง10รอบสุดท้ายการไล่บี้ของอเลส เอสปาการโรนั้นเข้มข้นมากไล่บทเอาฮอเก้มาตินอย่างต่อเนื่องเลยครับเจ้าตัวเองหวังที่จะชนะการแข่งขันให้ได้ ช่วงแรกฟาบิโอ กวาตาโรตกไปถึงอันดับที่13ครับค่อยๆไต่ขึ้นมา จังหวะนี้เอเนีย บาสเตียนีบานออกไปเอง ฟาบิโอ กวาตาโรขึ้นมาอยู่ในอันดับที่8แล้วครับ นี่คือจังหวะที่ทางด้านของอเลส ปาการโรพยายามจะไล่แซงครับแล้วก็ขึ้นมาจนได้ครับ ก่อนหน้านี้แซงมาแล้วบานไปแล้ว2ครั้งครับรอบนี้ ช่วง5รอบสุดท้ายเอา อันดับที่1ในตำแหน่งหัวแถวมาได้สำเร็จครับออกตัวจากโพลแล้วก็สร้างผลงานที่ดีมากตลอดทั้ง race เลยครับอเลส เอสปาการโร อัลเบซิอาโน่ครับผู้จัดการทีมของอพิเลียลุกขึ้นมาปรบมือให้กับลูกทีมเลยครับลุ้นหนักมาก พวกเขาก็ลุ้นแล้วครับว่าจะคว้าชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ให้กับทีมได้หรือไม่ ท้ายที่สุดครับอเลส เอสปาการโร พารถแข่งเข้ามาเป็นอันดับที่1ครับ คว้าชัยชนะครั้งแรกในพรีเมียร์คลาสให้กับตัวเขาเองได้สำเร็จ และก็เป็นชัยชนะครั้งแรกในพรีเมียร์คลาส ตั้งแต่เป็นยุค MotoGP ของอพิเลียแล้วครับยอดเยี่ยมจริงๆเลยอันดับที่2เนี่ยเป็นของฮอร์เก้มาตินครับอันดับที่3ตกเป็นของทางด้านอเล็กซ์รินครับ นี่ครับอัลเบซิอาโน่ครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับทีมได้เฮครับฟาบิโอ ควาตาโร่เหนื่อยมากครับสนามนี้ ไล่บทอยู่นานออกสตาร์ทช่วงแรกเนี่ยไม่ดีเท่าไหร่ครับแล้วตัวเขาเองหล่นลงไปเรื่อยๆครับรอบที่3ตกไปถึงอันดับที่13ต้องไล่คู่แข่งขึ้นมา หนักมากนะครับก่อนที่จะขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่8ครับสำหรับฟาบิโอ กวาตาราโรแชมป์โลกคนปัจจุบัน ขณะที่ลูก้า มารินีช่วงแรกอยู่อันดับที่3ครับแต่ว่าท้ายที่สุดหล่นไปจบการแข่งขันในอันดับที่11เลย เป็นเรื่องน่ายินดีมากครับอเลส ตัวเขาเองพอเข้าเส้นชัยในอันดับที่1ได้ก็ร้องไห้เลยครับอเลส เอสปาการโร นี่ครับ เก็บไป25แต้มครับ มีฮอเก้มาตินแล้วครับที่มาแสดงความยินดีด้วยฮอเก้จบอันดับที่2ครับอันดับที่3เนี่ยเป็นของอเล็กซ์รินครับ ฟาบิโอ กวาตาโรก็อยู่ตรงนั้นแหละครับมาแสดงความยินดีกับทางด้านของอเลส เอสปาการโรครับนักบิดเหล่านี้เป็นเพื่อนกันหมดครับ ไม่ใช่วันของฟาบิโอ กวาตาโรครับการแข่งขันที่อาร์เจนตินา ยังฉลองกับตัวเองร้องไห้ภายใต้หมวกกันน็อกครับ น้องชายครับโปเอสปาการโรร้องไห้เลยดีใจแทนพี่ครับ คู่นี้ก็เป็นพี่น้องที่ลงแข่งขันใน MotoGP ร่วมกันครับ มีความผูกพันกันค่อนข้างสูงเลยทีเดียว นี่ครับน้ำตารื้นเลยครับ ทีมงานของอพิเลียทั้งมาซิโมริโวล่าแล้วก็อเบซิอาโนครับ ก็แสดงความยินดีกันบริเวณ pit wall ครับ พอจบการแข่งขันในสนามนี้ครับสนามที่3อเลสเก็บ 25 แต้มขยับขึ้นเป็นจ่าฝูงบนตารางแชมเปี้ยนชิพเลยครับ สถานการณ์บนตารางแชมเปี้ยนชิพหลังจากที่ผ่าน 3 สนามแรกไป โอ้โห เป็นการพลิกผันบนตารางคะแนนสะสมอย่างมากเลยทีเดียว นี่ครับทีมงานของ Aprilia Racing ครับสร้างประวัติศาสตร์แล้ว เป็น First Win GP Ever ของเขาด้วยครับเป็นการคว้าชัยชนะกลางปีครั้งแรกของ Aleix Espargaro แล้วก็เป็นชัยชนะครั้งแรกของ Aprilia ใน MotoGP ครับ ยุคที่เปลี่ยนมาเป็น MotoGP แล้ว ส่วนคนนี้ฮอเก้มาตินครับคว้าอันดับที่ 2 ไป ในสนามนี้ จบการแข่งขันได้สำเร็จแล้วครับฮอเก้มาตินหลังจากที่พลาดล้มมาใน 2 สนามแรกทั้งที่กาตาร์และก็อินโดนีเซียอเลสเองก็เข้ามาที่ parc fermé ทีมงานมาร่วมแสดงความยินดีแล้วครับโอ้โห สะใจครับ ลงไปกอดรถแข่งเลยครับเข้ามาร่วมงานกับอาปิเลียตั้งแต่ปี 2016 ครับรถแข่ง RSGP เนี่ยก็เหมือนลูกชายของเขาเลยอะ เติบโตมาด้วยกันครับ พัฒนามาด้วยกันท้ายที่สุดก็ขึ้นมา จบการแข่งขัน ด้วยการคว้าชัยชนะครั้งแรกให้กับทีมได้สำเร็จครับ ส่วนนี้เปโก้บัญญาย่าครับ ไต่จากกริดที่ 13 ครับแล้วก็ผลงานตลอดสุดสัปดาห์เนี่ยเจอความยากลำบากมากครับเปโก้เองเหนื่อยครับแต่ว่ากัดฟันไล่ขึ้นมาจบการแข่งขันในอันดับที่ 5 ได้สำเร็จ มาปาดหน้าเบียดแซงมาลุยเบียเลสได้ที่รอบสุดท้ายนี่แหละครับ เปโก้บัญญาย่าสนามนี้เหนื่อยมากครับรวมไปถึงสนามอื่นๆก่อนหน้านี้ในช่วงต้นฤดูกาลของนักบิดจากดูคาติทีมโรงงานเนี่ยผลงานไม่ดีเลยครับอเล็กซ์รินขึ้นโพเดียมเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ครับ นี่อเลส เอสปาการโรครับไปหลบมุมคุยโทรศัพท์ไม่รู้คุยกับใครแล้วครับน่าจะคุยกับภรรยาแล้วก็ ลูกของเขาแล้วครับ replay จังหวะเข้าโค้งของฮอเก้มาตินครับจาก336ลงไปเหลือ74กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับที่โค้ง5นี่ครับอเลสเองคุยโทรศัพท์ไม่เลิกแล้วครับ น่าจะแสดงความยินดีกับครอบครัวครับ โอ้โหเป็นชัยชนะครั้งแรกหอมหวานมากครับความพยายามของพวกเขาไม่สูญเปล่าครับ เก็บมาจนได้ครับชัยชนะของอเลสแล้วก็ทีมอพิเลีย เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก เขาบอกว่าสุดสัปดาห์นี้ทุกอย่างมันลงตัวหมดเลยอะนะครับทำผลงานได้ดีมากทั้งทีมทั้งรถแข่งแล้วก็ตัวเขาเองครับ ตอนการแข่งขันก็ไม่คิดว่าจะสามารถยืน race pace ได้ขนาดนี้ แต่พอมันไปได้ก็ลองดูครับ ท้ายที่สุดสามารถแซงมาตินได้และตัวเขาเองก็ไม่ยอมแพ้ที่จะไล่ด้วยครับ จบการแข่งขันด้วยชัยชนะดีใจมาก รอยยิ้มครับ โอ้โห น้ำตาไหลครับ น้องชายมาแสดงความยินดีด้วยโปเอสปาการโรครับ สัมภาษณ์อยู่ดีๆ น้องชายมาครับ ก็ต้องโผก่อนแล้วก็แสดงความยินดีกันหน่อยนึง คู่นี้มีความผูกพันกันมากครับ แข่งด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ไปร่วมแสดงความยินดีกับฮอเก้มาตินครับ เป็น Spanish ด้วยกัน นี่ครับ มาริกเบียเลสก็มาแสดงความยินดีกับ teammate ด้วยครับ เบียเลสสนามนี้ผลงานดีขึ้นมาครับ ก็ค่อยๆยกระดับขึ้นมาเรื่อยๆสำหรับมาริกเบียเลส จบการแข่งขันอันดับที่ 7 ครับสนามนี้ มีอยู่ 13 แต้มครับ ดีขึ้นเรื่อยๆครับอพิเลีย concession point ของพวกเขาตอนนี้เหลือแค่ 2 แต้มนะครับ ถ้าขึ้นอันดับที่ 2 อีกครั้งหนึ่งก็จะโดนตัดสิทธิ์ในการพัฒนารถโดยไม่มีขีดจำกัดในฤดูกาลหน้าแล้วครับ แต่ว่าปีนี้พวกเขายังคงทำได้อยู่ บนโพเดียมครับอเล็กซ์วินแสดงความยินดีกับอเลสเอสปาการโรครับเบียเลสก็อยู่ด้านล่างครับ เคยเป็น teammate กันมาแล้วครับเบียเลสแล้วก็อเลสปาการโรในทีม Suzuki Ecstar ในตอนนั้นครับ แต่เมื่อแยกทางกันก็กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งที่อพิเลีย อันดับที่ 3 สนามนี้ครับอเล็กซ์วินขี่ได้ดีเหลือเกิน ขึ้นโพเดียมเป็นครั้งแรกในฤดูกาลนี้ครับ อันดับที่ 2ฮอเก้มาติน จบการแข่งขันได้แล้วแล้วก็ขึ้นโพเดียมครับอันดับที่ 2 และแชมป์สนามนี้ที่เทอร์มาสเดอริโอฮอนโดอเลสเอสปาการโรครับ เป็น All Spanish Podium แล้วครับ นักบิดชาวสเปนจากแดนกระทิงดุทั้ง 3 คน อันดับ 1 2 3 เหมาโพเดียมไปเลยครับ เจ้าตัวดีใจครับ ดีใจสุดขีดเลยครับ เป็นเรื่องน่ายินดีมากครับ ที่เราจะได้เห็นทีมอพิเลียนั้นแข็งแกร่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องครับชัยชนะครั้งแรกนี้ก็ส่งสัญญาณที่ดีอย่างมากว่าการแข่งขัน MotoGP นั้นจะเข้มข้นขึ้นมา มาดูการแข่งขันหน่อยครับว่าจบอย่างไรบ้าง อันดับที่ 1 อเลส เอสปาการโรครับมาแซงได้ในช่วง 5 รอบสุดท้าย คว้าชัยชนะแรกให้กับตัวเขาเอง และก็ให้กับต้นสังกัดอพิเลียได้ครับ 41 นาที 36.198 วินาทีครับนั่นคือเวลาที่ทำได้โดยรวมครับ อันดับที่ 2 ฮอเก้มาตินครับตามอยู่ 0.807 วินาทีนำอยู่กว่า 70% ของ race แล้วครับอันดับที่ 3 อเล็กซ์รินตามอยู่ 1.330 วินาทีครับ อันดับที่ 4 โจอันเมียครับยังขึ้นไม่ถึงโพเดียมครับในสนามนี้อันดับ 5 ฟรานเชสโกบัญญายาอันดับที่ 6 แบรดบินเดอร์ครับอันดับ 7 เป็นของมาริกเบียเลสตามด้วยฟาบิโอกวาตาราโรครับและก็อันดับที่ 9 เนี่ยเป็นของมาโกเบเซคีครับ เป็น rookie ที่ผลงานดีจริงๆครับในสนามนี้มาโกเบเซคี อันดับที่ 10 เอเนียบาสเตนินีครับ ตามด้วย ทางด้านของลูก้ามารินี 12 ทาคาอากินาคากามิครับหายจากโควิดมาแล้วก็เก็บแต้มให้กับ Honda ได้ครับอันดับที่ 13 มิเกลโอลิเวร่าครับตามด้วยแจ็คมิลเลอร์ทำท่าจะดีแล้วครับในช่วงของการซ้อมแต่พอแข่งขันจริงผลงานออกมาไม่สู้ดีเลยครับอันดับที่ 15 อเล็กซ์มาเกส 16 ราอูเฟร์นันเดสครับ 17 เรมี่การ์ดเนอร์แล้วก็ตามด้วย 18 ดารินบินเดอร์ครับ 19 เซฟานบาโด 20 อันเดียโดวิซิโอโซครับนำรถกลับเข้า pit แล้วก็ออกมาแข่งขันอีกรอบหนึ่ง ส่วนที่ไม่จบการแข่งขันมีฟาบิโอ ดิจิอานันโตนิโอครับพลาดล้มช่วงท้ายเช่นเดียวกันกับโปเอสปาการโรครับพลาดล้มขณะเหลือที่ 11 รอบครับโมบิเดลลี่ ก็ไม่จบการแข่งขันแล้วครับรวมไปถึงโยฮันซาโก้ที่พลาดล้มเป็นคนแรกครับ ในช่วง 5-6 รอบแรก ส่วนนี้คือตารางแชมเปี้ยนชิพ เมื่อจบการแข่งขัน 3 สนามอเล็กซ์ เอสปาการโรครับขึ้นมาเป็นผู้นำมี 45 แต้ม ตามด้วยแบรดบินเดอร์มี 38 คะแนนอันดับที่ 2 ครับตามอยู่ 7 แต้ม อันดับที่ 3 เอเนียบาสเตนินีครับ มีอยู่ 36 คะแนนอันดับ 4 อเล็กซ์รินอันดับที่ 5 ฟาบิโอ กวาตาราโรครับ อันดับที่ 6 โจอันเมีย ถ้ามาดูตรงนี้ครับอันดับที่ 1 ถึงอันดับที่ 5 ครับห่างกันแค่ 10 แต้มเท่านั้นเอง มาดูอันดับ 7 ครับมิเกลโอลิเวร่าครับอันดับที่ 8 โยฮันซาโก อันดับที่ 9 ฮอเก้มาตินครับ ส่วนอันดับ 10 ครับเป็นของโปเอสปาการโรครับตกลงไปเยอะเลย 11 แจ็คมิลเลอร์ 12 ฟรานโกมอร์บิเดลลี่ครับ 13 มาริกเบียเลสตามด้วยฟรานเชสโกบัญญายาและมาร์คมาเกสตกไปไกลครับไม่ได้แข่งในสนามนี้ 16 ทาคากินาคากามิครับ 17 ลูก้ามารินี อันดับที่ 18 ครับมาโกเบเซคีครับตามด้วยดารินบินเดอร์อเล็กซ์มาเกสและอันเดียโดวิซิโอโซรวมไปถึงเรมี่การ์ดเนอร์ครับ ส่วนท้ายตารางครับ ส่วนนี้คือตารางแชมเปี้ยนชิพประเภทนักบิดจากทีมอิสระครับเอเนียบาสเตนินีมี 36 คะแนนตามด้วยโยฮันซาโกและฮอเก้มาตินครับ นี่ครับเอเนียบาสเตนินี ตารางแชมเปี้ยนชิพประเภททีมครับคู่หูจากซูซูกิครับอเล็กซ์วินและโจอันเมียช่วยกันเก็บให้ทีมไป 69 แต้ม รั้งอันดับที่ 1 บนตารางแชมเปี้ยนชิพประเภททีมเหนือ Red Bull KTM Ajo อยู่แค่เพียง 3 แต้มครับอันดับที่ 3 Aprilia Racing ไต่ขึ้นมาครับตาม 11 แต้มอันดับ 4 Monster Energy Yamaha MotoGP ตาม 20 แต้ม และอันดับที่ 5 Pramac Racing ตามอยู่ 25 แต้มครับ ส่วนนี้คือตารางแชมเปี้ยนชิพประเภททีมอิสระครับ Pramac Racing นำอยู่ครับมี 44 คะแนนจากผลงานของโยฮันซาโกและฮอเก้มาตินตามด้วย Gresini Racing MotoGP ครับ มีคะแนนน้อยกว่าแค่ 8 แต้มครับอันดับที่ 3 Mooney VR46 Racing Team ครับตามอยู่ 27 คะแนน ส่วนนี้คือตารางแชมเปี้ยนชิพประเภทรถแข่งแล้วครับเป็นดูคาติที่นำอยู่ครับตอนนี้ มี 61 แต้มครับรถแข่งดูคาติส่วนอันดับที่2เนี่ยเป็นของ KTM ตามอยู่ 6 แต้ม Aprilia ตาม 16 ครับซูซูกิอันดับ 4 ตาม 24 Yamaha กับ Honda อยู่อันดับที่ 5 และ 6 ตาม 26 และ 37 แต้มครับ การแข่งขันสนามต่อไปของ MotoGP ครับก็จะโยกไปดวลความเร็วต่อในทวีปอเมริกาครับกับการแข่งขันที่ Circuit of the America ที่ออสตินนั่นเอง 8-10 เมษายนนี้ครับยังคงแข่งกันช่วง ของ Time Code ที่ดึกมากๆครับ เวลาบ้านเราก็น่าจะอยู่ช่วงตี 1 ตี 2 เช่นเดียวกับการแข่งขันที่อาร์เจนตินาครับ มาติดตามกันดูครับว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในสุดสัปดาห์นี้จะส่งผลอย่างไรกับเกมการแข่งขัน MotoGP ช่วงที่เหลืออยู่ครับ ผ่านไปแล้ว 3 สนามอเลช เอสปาการโรขึ้นมาเป็นผู้นำตารางแชมเปี้ยนชิพสวิงมากนับตั้งแต่สนามแรกมาจนถึงสนามนี้ครับ มาติดตามมาดูครับผมเชื่อว่าเมื่อมาร์ค มาเกสกลับมาและนักแข่งหลายๆคนกลับเข้าสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์ที่ดีน่าจะทำให้เกมการแข่งขันนั้นเข้มข้นอย่างมากครับเนื่องจากว่ามี ผู้เล่นโฉมใหม่ นะครับตัวเต็งคนใหม่ที่จะก้าวขึ้นมาแย่งแชมป์โลกอีกคนหนึ่งนั่นคืออเลช เอสปาการโรจากอพิเรียครับแล้วก็นักบิดคนอื่นๆยังไม่สามารถที่จะมองข้ามเขาได้เลย ขณะที่ผ่านการแข่งขัน 3 สนามเนี่ยอันดับ1ถึง5แต้มห่างกันแค่10คะแนนเท่านั้นเองมาลุ้นกันดูครับสนามต่อไปที่ออสตินสุดสัปดาห์หน้าเกมการแข่งขันจะต้องกลับมาเข้มข้นอย่างแน่นอนครับ เอาละครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายของคลิปของเราแล้วครับ ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของ Motorsport Live TV ด้วยนะครับรวมไปถึง ตอนนี้เราก็เปิดให้ทุกท่านนั้นสามารถเข้ามาเป็นสมาชิกได้ ฝากทุกท่านเข้าไปกดสมัครสมาชิกให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณนาฬิกาทิโซ่ครับที่เป็นผู้สนับสนุนในส่วนของ MotoGP Report by Tissot ครับ Tissot เปิด คอลเลกชันใหม่ในส่วนของ T-Race MotoGP Limited Edition 2022 Marc Marquez Limited Edition 2022 แล้วนะครับ เดี๋ยวไว้เราจะเอาข้อมูลและภาพต่างๆของนาฬิการุ่นใหม่มาฝากกัน ตอนนี้ครับผมเก๋าเกียรติยศพรหมหงส์ครับ ทีมงาน Motorsportlives TV ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ
พลัง